ทำเอาอึ้งทั้งโซเชียล ปุ้ยประกาศเป็นพี่เป็นน้องกับลำไย ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นเรื่องแฟน วันนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา ปุ้ยแอลกอฮอล์ หรือศรีสกลสมทรง ได้ประกาศที่เฟซบุ๊กว่า ผมกับน้องลำไย เราตกลงเป็นพี่น้องกันนะครับ ผมในฐานะลูกชายคนโตของแม่แดง ยังช่วยเหลือไปมาหาสู่ดูแลกันเหมือนเดิมครับ จะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นหน้าที่แฟนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ผมขอน้อมรับทุกๆความคิดเห็นจากทุกๆคนครับ ต่อไปถ้าดื้อก็ตีกับไม้เรียวได้แล้วครับ เพราะเขาเป็นน้องสาวผมแล้ว ก็เป็นที่ฮือฮาทำให้ชาวโซเชียลอึ้งกันทั้งวงการเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปุ้ยแอลกอฮอล์กับลำไยไหทองคำ แต่ปุ้ยประกาศฝ่ายเดียวในเฟซบุ๊ก ส่วนเฟซบุ๊กของลำไยไหทองคำไม่มีการเคลื่อนไหว จากกระแสที่ลำไยไหทองคำเป็นข่าวกับบอสนักเต้นแดนเซอร์ของวงลำไยไหทองคำ จนเป็นข่าวโด่งดังให้ลำไยไหทองคำประกาศโสดในเฟซบุ๊ก จนลำไยต้องออกมาแจ้งว่าลำไยเคยคุยกับบอส ซึ่งบอส ซึ่งช่วงนั้นบอสยังไม่เลิกกับโมแฟนเก่า เหมือนกับการคบซ้อนยังอยู่คอนโดเดียวกัน จนเป็นข่าวโด่งดังเรื่องกระแสการปล่อยคลิประหว่างลำไยกับบอส ซึ่งลำไยก็ประกาศว่าเคยคุยกับบอสจริง เป็นเหตุให้ทัวร์ลงทั้งลำไยไหทองคำ บอสนักเต้นแดนเซอร์ และโมแฟนเก่าบอส จนนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเข้ามาเคลียร์ ทำให้โมแฟนเก่าบอสขอขมา นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ แล้วก็เป็นการให้อภัยครั้งยิ่งใหญ่เรียบร้อยแล้ว กระแสลำไยไหทองคำกับบอสนักเต้นแดนเซอร์ สังเกตจากรูปภาพสนิทแนบชิดใกล้ชิดกันมาก เพราะสาเหตุนี้รักแท้แพ้ความใกล้ชิด อีกอย่างบอสมีปัญหากับโม แล้วมาปรึกษาลำไย ทำให้มีความผูกพันคุยกันคุยแชทกันทุกวัน แล้วช่วงนั้นลำไยก็มีปัญหากับปุ้ยแอลกอฮอล์ ปุ้ยแอลกอฮอล์โยนแหวนลำไยทิ้ง ปุ้ยแอลกอฮอล์ไม่มาในงานวันเกิดลำไย ทำให้ลำไยน้อยใจ ทำให้ลำไยเอนเอียงไปหาบอสนักเต้นแดนเซอร์ แล้วก็มีกระแสว่าปุ้ยแอลกอฮอล์กลับมาคืนดีกับลำไย แต่มาในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด ปุ้ยประกาศในเฟซบุ๊กว่าเป็นพี่น้องกับลำไยแล้ว สถานการณ์แต่ละวันเปลี่ยนได้ทุกเวลา เราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไป ปุ้ยแอลกอฮอล์ประกาศเพราะว่าน้อยใจ หรือว่าเพราะประชดลำไยไหทองคำ เราก็ไม่ทราบนะคะ แล้วอนาคตอีกไม่กี่วัน เราก็ไม่ทราบว่าปุ้ยแอลกอฮอล์จะประกาศทางเฟซบุ๊กเป็นยังไงกับลำไยไหทองคำ เพราะเรื่องอย่างนี้ไม่เข้าใครออกใคร ทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกัน ปุ้ยแอลกอฮอล์ประกาศมาอย่างนี้ ก็คือไม่ตัดขาดจากลำไย เพราะมีความผูกพันใกล้ชิดกันมานานหลายปี บ้านก็สร้างร่วมกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างผูกพันกันมากมาย แล้วมีข้อสังเกตว่าลำไยไหทองคำจะกลับไปรีเทิร์นกับบอสนักเต้นแดนเซอร์หรือไม่ ปุ้ยแอลกอฮอล์กับลำไยไหทองคำจะทำให้วงการโซเชียลฮือฮาอึ้งทั้งโซเชียลช็อกทั้งโซเชียลหรือไม่ เราก็ติดตามกันต่อไปค่ะ